สบายดีพี่น้อง
ไปที่นี่เลย
สวัสดีปะลุง
<coughs> มาเขาว่าเลย สวัสดีพี่น้อง
จะได้ยังไงนะพ่อใหญ่
ได้ไข่
ไข่ลูก
ไข่ลูกนั่งซุยชื่อว่าต้อน
แต่บุญไปบุญพี่น้องแต่ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่า
แต่บุญ
เฮ้ย
ลูกพระอันน่ะให้พระพี่อ้อยกิน
ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเพราะว่า มันเสียงเพลงดังพี่น้องเอ้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เป็นปะลุง
น้องดาว
อัดก่อน
เจ้ากินยังน้องอี
กินขนม
ขนมหยัง ขนมข้าวโขบตบๆมา
กิน
<coughs> บ่ได้ปีกยัง <coughs> โอ๊ยบ่ได้ปีกยังคือหอมแท้
ปีเคปีกบตัวเดียวชิมเบิ่ง
เออ
ข้าวนี่แหละ มันข่าวเพิ่นจะสำนักแล้ว
ข่าวพระราชสำนัก
อืม
โอ้ยคือเป็นตาแสบแท้ขนมอันนี้ หอมหวานกรอบชื่นใจกินในตะคำเพิ่มความไอเข้าไป พี่น้องเอ้ยหาไปช่วย
ที่
พี่น้องเอ้ย
เออ อันนี้ก้นขี้ม้า
พี่น้องเอ้ยบ่ได้นอนมา3 คืนเนี่ยไออยู่ในนอน
เห่าได้เป็น
สิไปลองอันน้ำอันตะไคร้กับซีงมาต้มมื้ออื่นนี่วะ ต้องลองหลายๆสูตรบ่ได้ แต่เอ้ยยังงง พี่น้อง
ยังก็เป็นยังไง
เอา ก็มือกับ พี่มาตอบคำถาม FC พี่น้องถามกันเขามา ไลฟ์อยู่พี่น้อง แต่ก็เพิ่งได้ตอบเนาะ ไลฟ์เลยทีเดียวพี่น้อง ว่าน้องดาวคือบ่ได้เข้าโรงเรียน คลิปนี้มีคำตอบ นั่งลงน้องดาว เอาหน้าสวยๆของเจ้ามานั่งเทียบกับกล้องนี่ ไม่ใช่อะไรเงี้ยเงือบๆนะ
นี่นะ
ไปก้านป่ามัน
ปลาเถอะ
สบายดีพี่น้อง ว่ากัสบายดีบ่ทันเห็นบ่จ้ะ
เออเห็นแล้ว
และกะสิมาเล่าเรื่องอันน้องดาวเนาะ
นี่ละ
เพิ่นว่าเป็นหยังจะบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วก็ น้องดาวนี่เพิ่นก็ แบบว่ามีใบซัมมโนก็แม่น กับเอาไปเข้าแล้วเทื่อหนึ่งอะ เทื่อหนึ่งละบาดนี้ละ เพิ่นผันเมื่อแม่เพิ่นมาเอาเมื่อ บานมาอีกบานนี้ละใหญ่แล้วบานนี้
ในเอาอยู่นี่เด้อ
ใครเข้าบัตรให้เพิ่นไปข่าวป.1มานี่
เขาให้ไปเข้าป.1 ป.2แล้วเพิ่นบ่ไปพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นบ่ไปแล้วบัดนี้ห้องใหญ่แหละแม่เอาเมื่อผัด จักเมื่อผุดจักได้เข้าบ่ได้เข้านะ
ได้ข้าวเร็ว
มาแล้วว่าดาวสิไปเขาโรงเรียนอีกบ่เพิ่นว่าเขาเจ้าสิเอาเขาป.1ล่ะป.1ป.2ของเพิ่นผัดใหญ่เลยเด้บัดนี้
คันสิเอาขวมห้องเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าซัมมนูครัวตัวเลขก็บ่มี
จำมโนก็บ่มี
บัดนี้เนาะทางบ้านเฮามันผัด
ใบจบ ใบจบชั้นก็บ่มีมา
อืม
ก็เจ้าก็จะเอาเขาอันป.1นำ
อนุบาลป.1นำเด็กน้อยหั้นแหละ
นำเท่าอีนี่แหละ เพิ่นละบ่เข้าบัดนี้บ่เข้าก็เลย บ่ได้เอาไปพี่น้องเอ้ย
อืม
ห้องบ่
น่าสงสารอยู่
ก็น่าสงสารอยู่อยากเอาไปเฮียนไปหำอยู่หัก แบบว่าบานนี้ไปผัดอยู่ห้องป.1
ห้องอนุบาลน้องดาวเพิ่นก็บ่อยากไปติเพิ่นก็เป็นสาวแล้ว
น้องดาวเพิ่นพาบ่ไปบัดนี้ใหญ่เป็นสาวเลยก็สิให้ไปเข้า
คันเฮาสิเอาเข้ากว่าหันผัดมันผัดเข้าบ่ได้
ก็ ห้องนั้นห้องบ่ทันจบเด้จักจบปใดเมื่อบ้านก็ได้
อืม
มาก็บ่มี อันใบจบใบหยังก็เมื่อจักได้เข้าบ่ได้เข้าแล้ว ผัดกลับมาบัดนี้ผัดใหญ่แล้ว เป็นสาวแล้วสิไปเข้าป.1ป.2แล้วเพิ่นน่ะบ่ไปก็เลย
บ่
บ่ได้ไปก็พ่อบ้านเขาเจ้าก็ว่าบ่มีในครูเขาเจ้าก็ว่าบ่มีใบสมโน แล้วก็ยากแหล้วเพิ่นว่า
อืม
ใหญ่ซำนี้คาสิส่งไปโดดขันห้องขึ้นไปผัด ห้องบ่มีใบจบเด้ใบจบป.1บ่คือป.2ห้องบ่มีใบจบเด้ เขาเจ้าแหล้วบ่กล้าสามารถเอาขวมเอากาย
อืม
ครูอาจารย์เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็เอาแต่หาบแต่น้องอีนี่แหละห้องน้องอีนี่น้อย ไปเข้าอัน
อนุบาล
อนุบาลอีนี่เท่าอีนี่
อืม
ก็เจ้าก็หับเสมออันนี้ครูอาจารย์พี่เท่าอีนี่ห้องบ่ได้เมื่อจักเตือได้มาอยู่พี่3 ปีแหละ
มา
บ่ได้เมื่อ
มาอยู่ตั้งแต่เพิ่นจักเดือนก่อน
ปีปลาย
เออ
บัดนี้ก็มาบัดนี้ ไปห้องหมอนี่ก็เขาเจ้าก็จดขึ้นในซัมมโนห้องหมอแหละไปเท่าอีนี่
อืม แบบเพิ่นก็มีซัมมโนห้องหมอเรียบร้อยเลยน้องอีน่ะ
ขึ้น บัดนี้นั่งได้บ่ทันมีหยัง ในซัมมโนอัน อยู่ห้องหมอก็บ่มีนี่ห้องเมื่อมาอยู่เด้
อืม เมื่อมาผัดเออ
บั ดแม่นี้แหละผัดส่งมาบัดแม่มาผัดเอาเมื่อ แล้วมัน
อยู่บ่เป็นที่เป็นทาง
อยู่บ่เป็นที่เป็นทางแล้ว เขาเจ้าก็บ่มีความกล้าสามารถเอาเข้าว่าจะจ้ะ
บัดถามหาซัมมโนก็บ่มีบัดนี้ แบบมันบ่มีใบอิหยังเลยนะน้องดาวน่ะอยู่กดโปดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพื้นคันแม่นแบบว่าแบบคือเขาสิเปรียบเทียบกับแบบประกันชีวิตประกันชีวิตเลยเนาะแม่
ประกันชีวิตก็บ่มีนะ
อิหยัง บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยคันแม่นตกเหียเสียหายก็ไปซื่อๆบ่ได้ขึ้นกับอิหยังเลยน้องดาวน่ะ
บ่ได้ขึ้นกับบ้านกับเมืองห้องแม่เพิ่นเอาไปเอามาเอาไปเอามากัน
อือ
ค่ะแม่เพิ่นมานายดองเอ้ยเอา นางดาวขึ้นน้ำเนี่ยเด้อเฮาก็เสนอกะจดแข็งบ่แล้วขึ้น
ผ่านเมืองผ่านแข้งพุ่นน่ะเนาะ
โอ้ย
คันแบบว่าพ่อแม่เพิ่นน่ะนะพ่อแม่เพิ่นว่า
กับพ่อแม่เพิ่นว่าน้ำส่งว่าให้
แม่เพิ่นว่าคันแม่เพิ่นว่านำส่งให้เนาะอันนี้แม่เพิ่นก็บ่ได้มานำส่ง
ก็เสียอีกได้ข่าวซัมมโนนี่ก็มีได้อัน จักว่าจะพ่อล้านผู้บ่จักแหละจังได๋เข้าได้พ่อล้านกีบไปแหละพี่น้อง
ล้านกีบน่ะก็คือ 4,000 บาทพี่น้อง
เออ 4,000 บาทคันได้เข้านะ
คันได้ข่าวซัมมาโนน่ะแต่ว่าซาวซุยพี่น้องถามหลายคนซาวซุยก็ตอบไปว่ามันยากมันยากแบบจะสิอธิบายให้ฟังจังไดเนาะมันอยู่ในคอมเมนต์
คันได้เข้านะ คันได้เข้ากะ คันได้เข้าซัมมาโนก็เบิดอยู่ดอก4,000 บาท
4,000 5,000เพื่อแล่น
เออ 4-5,000 เพื่อ
เพื่อเส้นพอบอกพอบ้าน
เส้นพอบ้านอีกก็เสียนี่ไปเส้นเมืองก็เสีย
ครับโอ้ย เว้าง่ายๆซะแม่ ไหลซะ6,000 7,000ซะเพื่อใช้สิค่าน้ำมันเนาะขึ้นไปบัดนี้ค่าเส้นพอบอกพอบ้าน
มานี่ก็เพื่อขึ้นฮอดแข้งอีกพี่น้องเอ้ยจะว่ามันยาก
แต่ว่าเพิ่นก็ถามเข้ามาหลายคนซาซุยก็ตอบไปว่ามันยากมันยาก
อันนี้ตอนแน่นี่แหละเราสภาพสุพัง เอฟซีถูกฐานเนาะ
ยังไง แม่ก็เอาไปเอามาเอาไปิเอามาอยู่
ผู้ได้ต ดตามชมส่องในเงิงก็ได้ก็เว้าในเงิงก็ว่าเราสภาพสุพังแล้ว เบิดเท่านี้แหละ ไปมามาอยู่กับสิไปเข่ากับบ่ได้ไม่ยั้งก็ได้
ก็อยู่ได้แต่น้ำไรเงื่อนก็ เราใหญ่ภาพนี่แหละ
ก็เลยมาอยู่นำแม่ใหญ่เงิ่งพ่อใหญ่พาม
มาอยู่น้ำ
มันก็อยู่ได้นะ
มาอยู่น้ำก็ได้อยู่น้ำ
คันสิเอาไปเข้าอนุบาลบัดพี่น้องก็เบิ่งดูบัดใหญ่จนเป็นสาวแล้วบัดเพิ่นก็เพิ่นบ่อยากไปเข้าบัดนี้
เพิ่นบอกไปเข่านะห้องเพิ่นมาจะมีไปเข่าห้องเฮียนบ่ดาวป.1 ป.2นำบักอีนี่แหละข้าวอีนี่แหละ
เออ
บ่แล้วเฮาบ่ไปเลยเฮาอายคน
อยากขึ้นห้องป.3 ป.4บัดนี้นายครูเพิ่นก็บ่มีความสามารถเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย
อยาก เป็นป.3 ป.4 ป.5ผัดเขาเจ้าผัดบ่เอาไปแล้วบัดนี้เฮาบ่มีใบจบสั่นเด้
อืม
ขัดจบป.1 ป.2 ป.3แบบว่าเฮาเฮ็ดในครูเฮ็ด หนังสือนำส่งมาแต่บ้าน
จบโบได้ก็บอกพ่อได้ดอกแม่มันเอาไปเอามาอยู่เขาก็รำคาญทั้งคู่เนาะ
คำแม่นว่าครูอาจารย์ นำส่งมาว่านั่งดาวนี่เอาขึ้นห้องป.3เด้อคือป.4เด้อนั่นได้ขึ้น
อืม
ครูมาแต่บ้าน เมืองมหาชัยแข้งขโมยนะในครูอาจารย์ก็จะอนุมัติมา ว่าให้
อันนี้พัด
มีใบนำส่งมา ได้เนี่ยนะ มีใบนำส่งมาว่านั่งดาวนี่จบป.3แล้ว เฮาก็ไปเสนอเขาป.4ได้ก็มีใบ
อืม ได้เนาะ
ได้เนี่ยนะ
อันนี้ใบนำส่งก็บ่มี
บ่ มีใบหยัง
แม่กูก็เลยมาส่งเฮ้ย
บ่มีใบหยัง
บ่มีใบหยังพี่น้องเอ้ยคันแม่นสิ
แล้ว ข้าเจ้าจะเอาไปเข่ากะผัดเข่าป.1นี่ได้อยู่ดอกในคู่เขาเจ้ากะ หับอยู่ดอกเล็กหน่อยพอซ้อนนำเด็กกันแหละ บ้านนี้ก็จะเอาไปนั่งดาวนี่ค่ะบ่ยอมไปเข่าแล้วบัดนี้
<coughs> มันมีแต่รุ่นน้องอีนี่พี่น้องเพิ่นก็สิอยากไปบ่เพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะ พัดว่า ถ้าเฮาจะเข้าอยู่เฮาจะเข้าป.3เพราะว่าว้ายป.3มันก็เข้าบ่ได้แล้วเนาะมันบ่มีใบนำส่ง
มันบ่มีใบนำส่งมาแต่ บ้านเข้าเจ้าพูน
ก็จะเอาใส่นี้
บ้านพ้นนาดีพูนพี่น้องเลย
เอามากินพี่
ก็เจ้ามาเข้าซัมมโนครัวนำจุมเฮามันก็คือแบบเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
การที่เอาข่าวซ้ำมโนคั่วกะ แม่เพิ่นก็บ่อนุญาตแต่ก็แบบนี้ คันที่เอาข่าวซ้ำมโนคั่วนี่กะ มันก็เคลียร์กันคักแน่ได้พี่น้องเลย เว้ากัน คักแน่ได้
มันก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เจ้าคนหนึ่งเขามาเป็น
เว้ากันคักแน่ได้ไปเสนอพ่อบ้านหัวหน้าจูหน้าหน่วยไปแต่ละขั้นได้พี่น้องเลย
แบบ เว้ากันคักแน่ เออ
คันเพื่อจะเอาเขาเงินเจ้าเบิดได้แล้วอ่ะ6-7,000 บาทนั่น จังสิได้เข้าซัมมโนก็ได้
แต่บ่าวใจน่ะพี่น้องบ่าวใจมาอยู่น้ำซาวซุยยังบ่ได้เข้าซัมมโนนะแม่
บ่แล้ว
บ่ได้เข้าซัมมโนน้ำซาวซุยได้พี่น้องบ่าวใจนี่
ก็บ่ได้และคันเขาเจ้า คันพอบ้านบ้านน้องบักเคียนบ่โอนมา
คันพอบ้านบ้านอันบ้านอันบ้านบ่าวใจโอนมาให้ซาวซุยจึงเอาเขาได้เพิ่นบ่โอนก็มาอยู่ซื่อๆแล้วนี่
เอาเข้าได้ก็เสีย แล้วอัน 3-4 พันคือกันนั่นแหละจังได้ถึง จังได้เข้าซัมมโน
ว่าอีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
คือกัน อีหยังก็ได้
บ่าวใจก็คือกันเนาะบ่าวใจก็คือกันยังบ่ได้เข้าซัมมโนครัวตัวเลขน้ำซาซุยมาอยู่นำนี่ก็มาอยู่กดโปดซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย
คือกันเบิด แต่ว่า เมืองติดกันอันนี้เมืองสองคอนกับเมืองไชโพธิ์ทองน่ะมันน่ะบ้านใกล้กัน
เออ เออบ้านน้องดาวที่เมืองมหาไซพู้
บ้านสิบ้าน 8-9ลักหนึ่งนะก็ฮอดกัน
เออบ้านบ่าวใจกับบ้านซาซุยน่ะ8 9ลักแกงเงิงว่ะ
แต่บ้านนี้ บ้านน้องดาวเพิ่นนี่โอ้ย แม่น 200 300ลักผู้บ่จัก
เป็นร้อยโล
ห่วยนางโดดเบิดมือเอ้ยเมืองมหาไซท่าแขก
เพื่อไปฮอดอันท่าแขกนี่ก็50,000แหละ บัดนี้แต่ท่าแขกเมื่อบ้านก็50,000อีก
อ๋อ
พูนแล่นตามคือไปทางเวียดนามพู้น
อืม
จักอยู่ไสแล้ว
พี่น้องเอ้ยตีนภูตีนผา
บ่จักดอก
พี่น้องเอ้ย
ผู้ผากับใกล้ๆนึง
เทิงย้ายนี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อนะคันสิเล่าไปให้ฟังก็บ่จักนำบ่เห็น
อืม <laughs> ยายก็บ่เคยเห็นนี่ว่าดิ
บ่ นี่แต่ ถามมัน ลูกไผ่เพิ่นว่า คันเมื่อบ้านชูนี่หลายหันใดค่ะโหลดห้วย เมื่อฮอดอันแข้งขมวนนี่ท่าแขกนี่ห้องเพิ่นตั้งใหม่เนาะเป็นแข้งขมวนได้ท่าแขกนี่
อันลบไปลบมาน่ะทั้งขาอยู่ขากินนั่นหาแสนบ่รูดโลดเราอะ
500,000น่ะ
หาแสนน่ะบ่รูด
บ่ได้กินหยังเพิ่นว่า
บ่ได้กินหยังเพิ่นว่าคงเผื่อสินะโอ้ยเนาะหลายอย่างหลายแนวแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคันหักกันยังเก็บเอาจน50-60ผู้หา
ผู้
โธ่
ขนาดน้องดาวน้อยๆนะฮะ ผู้ได้นั่งเบาะได้น่ะเขาเก็บเบิดพี่น้องเอ้ยนอกจากเด็กน้อยๆเขาอุ้มในตักนี่เพิ่นเขาจังบ่เก็บ
เก็บเบิด ซ้ำนี่เขาเก็บเต็มแล้ว
เต็มหมดแล้วนี่
คันค่ารถอัน แสนบ่ฮอดเวียงแสนบ่คือ200,000เขาก็เก็บ200,000นั่นแหละซ้ำนี่ล่ะ
อืมเอาเต็มที่อยู่นะ
ฮอดเมืองแข้งขมวนนี่ก็ว่าเขาเก็บ50คือ60นี่เขาก็เอา50 60แหล้ว เมื่อบ้านอีกก็50อีก5-60แม่นพุ่นแหละตามตะเวนออกขึ้นเหนือผู้ตั้งผู้วีวีขึ้นพุ่นแหละ เทิร์นหนึ่งเทิร์นสองขึ้นทางเหนือพุ่นแหละบ่จักดอกย้ายออกไปซื่อๆ
<laughs> บ้านผู้ไทยบ้านผู้ไทยมาน้องต้องแต่งพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
มลผ้าผ้าหย่อนหมดแล้ว
อืม
จักอยู่ไสแหละย้ายก็เลยบ่เคยเห็นแต่ขาดถ้าแขกก็ยังบ่เคยเห็นนะว่าแข้งขมวนแข้งขมวนก็
อืม
เห็นแต่สวรรค์นี่แหละก็ไปกับ มือไปชื่อเกิบหั่นแหละก็เห็น
อืม
เฮาก็หาก็เห็นสวนเทื่อเดียว
พี่น้องเอ้ยอย่าเว้าหลายแต่ซาซุยก็ยังฮักก็เคยเห็นสวรรค์
มืออันพุ่นแหล้ว
เอิ้นเคยบ่แม่นฮักก็เคยแล้วเนาะเคยวางกันไปกรุงเทพนั่นแหละ ครั้งแรกเขาเห็นสวรรค์แล้วก็ครั้งที่สองอัน
ได้ ได้เห็นอยู่ดอกสวรรค์นี่ใกล้ๆแต่เป็น
ลบขึ้นไปนี่ ขึ้นไปครั้งแรกก็ตอนไปกรุงเทพมันเห็นสวรรค์นะ
แต่ภาคสวรรค์ขึ้นไปน่ะบ่จักดอก
เออ
บ่จักหวยทำหอกทำห้าวก็ยังบ่เคยเห็นบ่ที่จังบ่เห็นนะบ่จัก
<laughs> อยู่กับปุตแต่อยู่เฮือน
บ่เคยเห็นเห็นแต่สวรรค์นั่นแหละ
ลบมาพอดีเถื่อที่สามพี่น้องสาวซุยเห็นสวรรค์นี่ก็ไปทำงานจังเห็นขาไปก็เห็นลบมาก็เห็นแล้วก็ไปซื้อเกิบนี่ก็เห็นสวรรค์พี่น้องเบิดเท่านี้
เฮา บ่มีอันธุรกิจเนาะเฮาบ่ได้แล่นซื้อแล่นขายแล้วบ่จักแล้วก็
พี่
เราจะภาพมาชูพังก็แน่นั่นแหละ ตามเรื่องมันเป็นนั่นแหละ
ก็ ตามเรื่องเป็นตามเรื่องมาพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือคำตอบของน้องดาวเนาะ
เออ
แต่ว่า FC เพิ่นถามซะซุยก็ตอบไปว่ายากยากเพิ่นก็ถามว่ายากแนวใดยากแนวใดก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้ตอบมื้อนี้ก็เลยมาตอบให้ซะ
น้องดาวก็ ยากบ่ เพิ่นคันสิไปเอาไปเข้าป.1 ป.2เพิ่นก็บ่ยอมไปเองเด้บัดนี้
บ่ยอมไปแล้วเนาะ
คันว่าไป ห้องใหญ่นั่นครูอาจารย์เขาเจ้าอยากได้ใบอัน จบป.ใดเขาเจ้าว่า
ใบนำทรง
ใบนำส่ง
เพื่อหาบเอามาจังบ่ผิด
หับเอา
บ่ผิดกฎหมายกับปานนี้เนาะบ้านก็
คันมีใบนำส่งมานั่นครูอาจารย์หับได้เบิดแถวนี้ก็ได้คันนำส่งมาแต่บ้านเพิ่นพู
อืม
หับเขาเจ้าก็หับคันมีใบนำส่งนะคันใหญ่ซำนี้คันเด็กอนุบาลนหมอกได้นี่ มันมาอยู่แต่เฮิงเด้คือท้าวอีนี่สิยากหยังเขาเจ้าหับเอาเลยอันนี้
อืม
ไปมื้อใดก็เอามื้อนั้นนั่นแหละอันนี้
ของเขาอนุบาลเนาะ
ของคนแบบว่าคนเขาเจ้าว่าคนเกิดชำเกิดอยู่ แถวนี้บ้านนี่แล้วนะต้องมาแต่เฮิงเลยมาแต่น้อย
ของเห็นแต่หึง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งสิถามอ่ะกอไก่เป็นอยู่
บอกเป็น
อ่ะอ่านดู กอไก่ดู
อ่านมึงดูฮะเว้ามึงดูลูก
ท่องกอไก่ดู
เอาไปเอาปึกหมออ่าน
เอาปึ้มมาอ่าน
โย หาปลาปึ้มมาอ่านว่าซั่น
ปึ้มอยู่ใช้โผล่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 นั่นแบบนี้
อ่านนะแม่
อ่านมึงดู ใช้ปึ้ม
อ่านดูอ่านนะป้าลูกมึงดูมันสิเบิดเวลาแล้วเนี่ย
อยู่ช่องใด
เขียนให้
อ่านดู
ความ นี่จักอยู่ใส่บ่เห็นหรออ่านมึงดู
อ่านให้ป้าลุงมึงดู
ขอไก่ยอจะจอกเสือเสือตา
อะไรยังอีก
ตัวเล็กตัวตานูนูตัวเล็ก
อ่านไปอีก
กอไก่ยอยูจะจอกเสือเสือตัวตา
เออ
บ่ทันนะ
ตัวเล็กตัวตานูนู โอวีบผลนะ
โอ
โอ้ย
้
<laughs> พอแล้ว
ผมฮะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าอยู่ดีแพงจะขู่ทุกคนสวัสดีพี่น้อง
สบายดี